สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูโจ้จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง นิทานที่จะเล่าให้เด็กๆฟังเรื่อง ทำแบบนี้ดีไหมนะ เด็กๆพร้อมจะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
นิทานเรื่อง ทำแบบนี้ดีไหมนะ เรื่องโดย นิชา พีชวนิช ภาพโดยหมี่บี้ ทำแบบนี้ดีไหมนะ บ่ายวันนี้แม่ออกไปซื้อของที่ตลาด เลยให้ตุมตามช่วยเฝ้าบ้านกับเจ้าปิ๊ก ตุมตามนึกสนุก จึงชวนเจ้าปิ๊กไปเล่นอัศวินปราบสัตว์ประหลาดในสวนหลังบ้าน อัศวินมาแล้ว ตูมตามตะโกนลั่น พางวิ่งรอบสวน สวมวิญญาณเป็นอัศวินผู้กล้า ส่วนเจ้าปิ๊กรับบทบาทเป็นสัตว์ประหลาดจอมซ่า น้อย เจ้าสัตว์ประหลาด ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำลายโลกนี้หรอก ตูมตามชูมือขึ้นเหนือศีรษะ กวัดแกว่งดาบไปมา ฮ่า ฮึบ ไฮยา ยา เพ่ง กระถางต้นไม้สุดรักของแม่ตกแตกกระจายบนพื้น ตูมตามตกใจมาก ได้แต่ยืนอึ้ง มองเศษกระถางต้นไม้แสนหวงของแม่ด้วยความใจหาย แย่แล้ว เขาลำพึงลำพัน พางนึกภาพว่าจะโดนแม่โกรธแค่ไหน ถ้ารู้ว่าเขาทำกระถางแตก ตูมตามเริ่มจินตนาการไปไกล แม่จะต้องดุเขายกใหญ่ บางทีอาจจะโดนลงโทษไม่ให้เขากินขนมแสนอร่อยด้วยก็ได้ บางทีเขาอาจจะอดไปเที่ยวข้างนอกตลอดไป บางทีแม่อาจจะไม่รักเด็กที่ทำผิดอย่างเขาอีกแล้ว ตูมตามคิดไปเองจนกลัดกลุ้ม หนักใจเหมือนมีหินก้อนใหญ่อยู่ในอก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าจะต้องแก้ไขปัญหานี้ แต่จะทำอย่างไรดีล่ะ อาฮ่า นึกออกแล้ว ตูมตามคิดว่าเขาจะแกล้งทำไม่รู้ไม่ชี้ ไม่บอกแม่ว่ามีกระถางแตกในสวนหลังบ้าน แล้วแกล้งทำตัวล่าเริงเบิกบาน เหมือนก่อนหน้านั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ แต่คิดไปคิดมาก็ชักไม่แน่ใจ ทำแบบนี้ดีไหมนะ หรือจะเอาเศษกระถางต้นไม้ไปทิ้ง เอาไปฝังดินซ่อนไว้ ถ้าแม่ถามก็บอกว่าไม่รู้ใครเอากระถางต้นไม้ไปจากในสวน เอ๊ะ แต่คิดไปคิดมาก็ชักไม่แน่ใจ ทำแบบนี้ดีไหมนะ หรือเขาจะบอกแม่ว่าเจ้าปิ๊กเป็นเจ้าตัวร้าย มีแมวเหมียวตัวลายแอบเข้ามา จึงวิ่งทะเลอะทะล่าจนเกิดปัญหาชนกระถางต้นไม้มีค่าแตกกระจาย เอ๊ะ แต่คิดไปคิดมาก็ชักไม่แน่ใจ ทำแบบนี้ดีไหมนะ หรือจะเอากระถางไปทิ้งแล้วบอกแม่ว่าตอนบ่ายวันนี้มีโจรร้ายแอบย่องเข้ามา ตูมตามเห็นแล้วรีบพุ่งตัวเข้าหาไล่โจรด้วยความกล้าหาญเหมือนยอดมนุษย์ เจ้าโจรเห็นตูมตามก็ตกใจคว้ากระถางต้นไม้วิ่งหนีไปไม่หยุด ตูมตามพยายามยื้อยุดแต่ก็หยุดเจ้าโจรขโมยกระถางต้นไม้ไว้ไม่ได้ เอ๊ะแต่คิดไปคิดมาก็ชักไม่แน่ใจ ทำแบบนี้ดีไหมนะ หรือตูมตามจะแอบหนีไปซ่อนตัวเพราะกลัวว่าจะโดนแม่ดุ รอจนแม่หายโกรธแล้วค่อยกลับมา แล้วก็ทำท่าทีไม่รู้ไม่ชี้ เอ๊ะแต่คิดไปคิดมาก็ชักไม่แน่ใจ ทำแบบนี้ดีไหมนะ ถ้าแม่ไม่หายโกรธ จะทำอย่างไร ตูมตามคิดไว้ว่าอาจจะต้องหนี นั่งจรวดไปอวกาศเลยยิ่งดี ทำอย่างนี้แม่คงจะหาเขาไม่เจอ เอ๊ะแต่คิดไปคิดมาก็ชักไม่แน่ใจ ทำแบบนี้ดีไหมนะ ตูมตามคิดหาวิธีแก้ปัญหาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าควรใช้วิธีไหน ยิ่งคิดก็ยิ่งหนักใจขึ้นเรื่อยๆ ครืด ยังไม่ทันที่ตูมตามจะคิดแผนการต่อไป เสียงเปิดประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น ตูมตามแอบมองใจสั่นไหว แย่แล้วแม่กลับมาแล้ว ตูมตามใจเต้นตุกตักแอบย่องไปดูในครัวเห็นแม่หอบของพลุงพลังมาวางไว้บนโต๊ะ เพื่อเตรียมตัวทำอาหารแม่หันมาเห็นตูมตามในชุดอัศวินจึงร้องทัก ขอโทษนะลูกที่แม่ไปซื้อของนานอัศวินคนเก่งของแม่ดูแลบ้านเรียบร้อยไหมจ๊ะ คำพูดของแม่ทำให้ตูมตามคิดวิธีแก้ปัญหาอีกวิธีขึ้นมาได้ เขานิ่งทบทวนอยู่หนึ่งอึดใจ แล้วก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว แต่วิธีนี้ต้องอาศัยความกล้า ตูมตามจึงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ฮึบ หายใจออกช้าๆ ฮ่า แล้วก็รู้สึกกล้าหาญขึ้นมาทันใด เอาละ เมื่อรวบรวมความกล้าได้แล้ว ตูมตามก็ตัดสินใจพูดออกไปเสียงดังฟังชัด ขอโทษครับ ผมทำกระถางต้นไม้แม่แตกครับ สิ้นเสียงคำพูดของตูมตาม บรรยากาศรอบตัวเหมือนจะเงียบลงชั่วขณะ ตูมตามตื่นเต้นจนเหงื่อซึมออกมา แม่นิ่งอึ้ง มองตูมตามอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะยิ้มให้อย่างอ่อนโยน อย่างนั้นเลยจ๊ะ แม่ลูบหัวตูมตามเบาๆ ไม่เป็นไรหรอก ตูมตามไม่ได้ตั้งใจนี่นา ใช่ไหมจ๊ะ ตูมตามพยักหน้างึกงึก แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง เมื่อฟังจบแม่ก็ยิ้มแล้ว บอกตูมตามว่า แม่ภูมิใจที่ลูกพูดความจริง ลูกของแม่กล้าหาญเหมือนอัศวินจริงๆเลยจ้า ตอนนี้ตูมตามรู้สึกโล่งใจ และภาคภูมิใจในตัวเอง ราวกับว่าก้อนหินก้อนใหญ่ในอกหายวับไปในพริบตา เย็นวันนั้นแม่กับตูมตามช่วยกันเก็บกวาดเศษกระถางในสวนหลังบ้านและปลูกต้นไม้ต้นใหม่ด้วยกัน แม่บอกตูมตามว่า ทุกคนผิดพลาดกันได้ แต่คราวหน้าก็ต้องระวังให้ดีๆนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้น ยังไม่ทันที่แม่จะพูดจบ ตูมตามก็ต้องร้องลั่นด้วยความตกใจ แม่ครับ ระวัง โอ้โอ ดูเหมือนว่าตูมตามจะเตือนแม่ไม่ทันเสียแล้ว
เด็กๆฟังนิทานแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนเกิดการผิดพลาดกันได้ แต่ครั้งต่อๆไปต้องมีสตินะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย